ครับเพื่อนๆครับวันนี้มาอัปเดตเรื่องการใช้งานตัวเครื่องโกนหนวดนะครับตัว Enchen นะครับ mini6 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าการใช้งานหลังจากใช้มาประมาณ อาทิตย์เศษๆนะครับ ว่าการประสิทธิภาพในการใช้งานจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ความแรงมอเตอร์นะครับ ความอึดของแบตเนี่ยยังเหมือนเดิมครับ ใช้งานได้ประมาณ ยาวๆเลยครับประมาณชั่วโมงเศษๆใช้ตัด โกนหนวดรอบแล้วก็ยังไม่หมดครับ และที่สำคัญตอนนี้นะครับ ตัวนี้กันน้ำระดับ IPX7 หรือสามารถกันน้ำได้ถึง 100%ครับ หลังจากเราโกนแล้วเราสามารถที่จะโกนเปียกก็ได้ครับในการใช้งาน แล้วก็สามารถล้างน้ำเดี๋ยวทดสอบการโกนนะครับ โกนไม่บาดไม่ถอนครับมีความ smooth ในการที่เราจะใช้งานกับใบหน้าของเพื่อนๆนะครับในการโกนนะครับ โกนก็สามารถเข้าได้มุมนะครับ เนื่องจากตัวใบมีดมี 2 ใบมีดครับสามารถปรับมุม ทดสอบการกันน้ำครับก็สามารถกันน้ำได้100%ครับใช้แล้วเราล้างด้วยน้ำนะครับ ในการล้างทั้งใบมีดทั้งตัว แล้วก็กลับนำมาใช้ใหม่ได้อย่างเหมือนเดิม 100%นะครับในการใช้งานครับ สนใจกดตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ